โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ อ่าสไลด์ขึ้นหรือยัง นะครับ แนะนำตัวเองเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ผมชื่อปอนนะครับ กิตติพงศ์สุธาทองไทยนะครับ ถ้าในสายงานของบริษัทหลักนะฮะหรือว่าว่าง่ายๆคือถ้าเกิดในฝั่งของ Legacy ผมจะดูแลเรื่อง Corporate Identity นะครับ ก็คือภาพลักษณ์หรือว่าดีไซน์หน้าตาทั้งหมดธีมงานอะไรแบบนี้นะครับ แต่ในส่วนของ HibridX เนี่ยผมก็จะมีหน้าที่ในการออกแบบ วิธีการสอนวิธีการทำให้ระบบเนี่ยมันรันไปได้อย่างถูกต้องนะครับ อันนี้ทำความเข้าใจทำความรู้จักกันก่อนคร่าวๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะมาพูดนะครับ ผมจะพูดในมุมมองที่ว่า ใครที่ไม่เคยทำธุรกิจออนไลน์เลย หรือใครที่ไม่เคยทำอะไรที่มันเป็นออนไลน์มาก่อนเลย แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย Facebook คืออะไรนะครับ วันนี้เราจะได้รู้กันว่าคนแบบนั้นเนี่ยจะเริ่มยังไง แล้วเรามีอะไรให้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมขอโชว์ประวัติคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ เพราะไม่งั้น หลายๆ คนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ใครก็มาพูดได้หรือเปล่า ใครที่ไหนขึ้นเวทีมามาแอบอ้างหรือเปล่านะครับ ก็จะมีเปิดผลงานให้ดูสั้นๆ แค่หนึ่งสไลด์นะครับ ก็คือถ้าเป็นผลงานส่วนตัวนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็ผมก็เป็นคนสร้างแฟนเพจ แล้วก็เป็นเจ้าของแฟนเพจหน้าตาประมาณแบบนี้ นะครับ มีใครรู้จักบ้างสักเพจสองเพจไหมครับ มีไหมครับ มีพอสมควรเลยนะครับ ที่ดังสุดหน่อยก็เป็นตัวซ้ายล่างนะครับ Salaryman Diary นะฮะ มีสมาชิกหลักหลายแสนคนเหมือนกันนะครับ สร้างรายได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งโอเค หลายๆคนอาจจะมองว่าเพจพวกนี้อาจจะแบบไม่ได้รู้จักอะไรมากนะครับ เป็นแฟนเพจที่ผมสร้างขึ้นมาแล้วก็สร้างรายได้ขึ้นมาค่อนข้างนานละนะครับ แต่ว่าอีกเซตหนึ่งเนี่ยผมว่ารู้จักค่อนข้างทุกคนนะครับ ก็คือเซตนี้ นะครับ แบรนด์เหล่านี้นะครับเป็นแบรนด์ที่ผมเคยออกแบบการเข้าสู่โลกออนไลน์ให้เขา นะฮะประมาณว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย ถ้าอย่างแบรนด์ธนาคาร ธนาคารเนี่ยส่วนมากจะมีปัญหาครับว่า รู้สึกแบบภาพลักษณ์เขาดูแก่ เขาดูแบบดูไม่ทันสมัยเลยนะครับ เขาจะก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์เนี่ยเขาควรก้าวแบบไหนนะครับ ผมก็เข้าไปช่วยออกแบบว่าคุณควรก้าวแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถึงจะถูกต้องนะครับ ให้กับประมาณนี้นะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ขนมานะครับ เพราะว่าจอมันไม่พอละนะครับ เดี๋ยวมันจะตกจอไปนะฮะ แล้วก็มีผลงานส่วนตัวหรือว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ส่วนตัวบ้างนะครับคร่าวๆนะฮะก็มีไปเปิดแฟรนไชส์โรงเรียนศิลปะอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีไปเป็นที่ปรึกษาให้กับ ทางอนุกรรมการที่ดูแลการตลาดให้กับสวนสัตว์ของประเทศไทยทั้งหมดอยู่ประมาณ สอง ปีนะครับ ได้รับเชิญไปจากสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะ ก็ผลงานประมาณนี้คร่าวๆนะครับ รู้จักกันคร่าวๆ ซึ่ง วันนี้นะครับเนื้อหาที่ผมจะมาพูดนะครับ ก็คือ โลกออนไลน์นะครับ เอาง่ายๆเลยธุรกิจออนไลน์ สิ่งที่ผมอยากจะพูดหรืออยากจะถามทุกคนก่อนครับ คือผมอยากจะถามมากเลยว่าเรารู้จักโลกธุรกิจออนไลน์ดีพอหรือยัง ผมเชื่อว่าในที่นี้ทุกคนเคยได้ยิน ว่าธุรกิจออนไลน์คืออะไรจริงไหมครับ ทุกคนเคยได้ยินหมด แต่ถ้าถามถามแบบถามจริง ๆ มีใครรู้จริง ๆ บ้างว่าธุรกิจออนไลน์คืออะไร มันคือการเข้าไปนั่งทำอะไรบางอย่างจริงไหมฮะแต่เราไม่รู้ว่าไอ้บางอย่างที่ว่ามันคืออะไรเราอาจจะคิดอีกแบบ แต่ว่าแบบเข้าไปปั๊บอาจจะเป็นอีกแบบหรือเปล่านะครับมันอาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันได้เพราะจริงๆเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับธุรกิจออนไลน์ในปัจจุบันนี้นะครับมันเข้าใจผิดกันได้ง่ายๆมากๆเลยนะครับบางคนอาจจะพูดว่าเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์กับเราสิ เราคิดว่าเข้าไปปั๊บจะได้ความรู้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่เอาไปเอามานะครับเข้าไปปั๊บเจออะไรก็ไม่รู้ไปเจอระบบอะไรบางอย่างที่มันแปลกๆนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาขยายความว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ HibridX เตรียมไว้มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมเปรียบเปรียบเทียบง่ายๆก่อนนะครับถ้าพูดถึงธุรกิจออนไลน์ถ้าให้ผมอธิบายแบบง่ายๆด้วยสไลด์หนึ่งหน้านะครับมันเหมือนกับว่า ห้างสรรพสินค้า นะครับ คำถามง่ายๆครับเราไปเดินห้างสรรพสินค้า เราไปซื้อของจริงไหมครับ เรามีสิทธิ์จะได้เงินจากการเดินห้างไหมครับ ไม่มี เราจะได้เงินจากการเดินห้างได้ยังไงครับ เราต้องเปิดร้านจริงไหมครับ การที่เรามีห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันก็เหมือนจริงๆห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็เหมือนโลกออนไลน์หรือให้ผมเปรียบเทียบง่ายๆเลยก็คือเหมือนกับ Facebook แล้วกันนะครับคือ Facebook เนี่ยก็เหมือนห้างหนึ่งห้างเราจะไม่มีทางทำเงินจากห้างหรือทำเงินจาก Facebook ได้เลยถ้าเราไม่คิดจะทำการค้าขาย จริงไหมฮะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยที่ใครก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเล่นแค่ Facebook โดยที่เราไม่เคยสนใจเลยว่า คนใน Facebook เนี่ยเขามีเงินหรือเขามีอะไรบางอย่างที่เราจะเอาสินค้าไปแลกกันได้เนี่ยเราจะไม่มีทางได้เงินนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แบบ ง่ายๆเป็นเบสิกพื้นฐานนะครับยกตัวอย่างเช่นง่ายๆนะครับคือ ถ้าเปรียบกลุ่มคนเหล่านี้นะฮะเป็นเพื่อนเราบน Facebook นะครับถ้าเราคิดแค่ว่ากลุ่มคนพวกนี้ เขาเป็นเพื่อนเรา เรา นั่งดูโปรไฟล์เขาทุกวันนั่ง scroll timeline นะครับโอ้ยไปกินข้าวนะครับไปอย่างนั้นไปอย่างนี้นะครับก็ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าสอดเสือสอดส่องนะครับสอดส่องนะฮะก็เราก็จะได้แค่เพื่อนจริงไหมครับแต่ถ้าเรามอง แต่แต่พ่อค้าแม่ค้าเขาไม่ได้มองแบบนั้นครับ คนที่ทำธุรกิจออนไลน์เขามองว่ากลุ่มคนพวกนี้ คือผู้บริโภค เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเพื่อนเราเพื่อนเราพวกนี้เพื่อนเราพวกนี้คนพวกนี้เขามีเงิน ประเด็นคือแถมเขามีเงินแถมเขาอยากจะใช้เงินใจจะขาด เงินอยู่ในกระเป๋านี่สั่นพับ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 นะฮะอยากจะซื้ออะไรบางอย่างใจจะขาด เอาเป็นว่าเราอ่ะเราเล่น Facebook เรายังเผลอไปซื้ออะไรมาไม่รู้ตัวเลยจริงไหมครับ สารภาพมาดีๆนะครับผมว่าเด่นที่นี่มีเยอะจริงๆธรรมชาติเนี่ยพฤติกรรมของคนเล่น Facebook เนี่ยเป็นแบบนี้อยู่แล้วอยากจะเสียเงินกับอะไรบางอย่างเราแค่เอาอะไรบางอย่างที่เขาควรจะอยากได้ไปยื่นให้ผ่านทาง Facebook เราก็มีสิทธิ์ได้เงินแล้วนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับเพื่อไม่เห็นภาพนะครับเพื่อให้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับผมเนี่ย แอบไปเปิดเว็บไซต์ขายของช่วงประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับอยู่เว็บหนึ่งนะครับเป็นเว็บขายเคส iPhone นะฮะผมใช้เวลาประมาณ สอง เดือนในการขายประมาณแบบขายแบบจริงจังนะครับชิ้นแรกนะครับจนถึงชิ้นสุดท้ายที่ผมแคปมาให้ดูเนี่ยเอามาให้ดูเนี่ยประมาณ สอง เดือนนะครับสถิติคร่าวๆนะครับก็คืออันเนี้ยใครที่เป็นแม่ค้านะครับจะพอรู้ว่ามันมาจากระบบหลังบ้านของแพลตฟอร์มไหนนะฮะพูดเลยก็ได้นะครับเทพช็อปนะครับก็เป็นระบบการขายของออนไลน์เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะฮะใช้เวลาประมาณ สอง เดือนนะครับเข้าถึงเข้าถึงคนได้ประมาณ สี่หมื่น คน เอาง่ายๆเลย ผมเข้าถึงกลุ่มคนที่อยู่บนโลกออนไลน์ได้ประมาณ สี่หมื่น คนนะครับผมสามารถทำการค้ากับคนได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบ คน นะครับสร้างรายได้ในช่วงประมาณ สอง เดือนนะครับประมาณ สองแสน บาท นะครับอันนี้ผลลัพธ์ง่ายๆจากทฤษฎีที่ผมที่ผมรู้ที่ผมปกติผมเอาไว้สอนคนอื่นนะครับอันนี้คือผมพิสูจน์ให้ดูว่าถ้าเกิดผมทำเองไม่ได้ผมพูดจบผมทำไม่ได้ผมไม่มาพูดนะครับอันนี้พิสูจน์ให้ดูเป็นเป็นสถิติจริงที่แคปมาจริงๆนะครับ ซึ่งนะครับการทำธุรกิจออนไลน์จริงๆมันเหมือนจะง่ายนะนะครับมันเหมือนจะง่ายทำอะไรโอ้โหเปิดแป๊บเดียวได้เงิน สองแสน ละง่ายจังเลยแต่นะครับจริงๆมันก็มีความยากในความง่ายอยู่เพราะว่าธุรกิจออนไลน์หรือว่าโลกออนไลน์เนี่ยครับมันเหมือนกับมหาสมุทร เราอะเหมือนเรือลำเล็กๆที่ลอยล่องอยู่นะครับลอยไปเรื่อยลอยไปเรื่อยสำคัญที่สุดนะครับคืออะไรครับ คือหางเสือหรือว่าทิศทาง เพราะว่า ธุรกิจเนี้ยมันยิ่งใหญ่ไพศาลมากเลยถ้าหางเสือเราผิดเราหลงทางเราคิดว่าทางนี้ถูกต้องแล้วเราเราตั้งหางเสือปั๊บเรือไหลไปเรื่อยๆปั๊บไปผิดเกาะจบเลยนะครับแล้วที่น่าสนใจคือหรือว่าที่น่าแบบน่ากลัวนะครับก็คือธุรกิจออนไลน์ในปัจจุบันนี้นะครับ มันมีมรสุมด้วย มรสุมคืออะไรเอาง่ายๆเลยครับใครในที่นี้นะครับผมขอดูมือนิดนึงนะฮะในที่นี้ใครทำการค้าขายบน Instagram อยู่บ้างมีไหมครับ มียกพอสมควรนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเราทำการค้าขายบน Instagram อยู่ดีๆเราว่าเราทำการค้ายากแล้วนะนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา Instagram เพิ่งออกกฎ ปกติใครที่มา follow เราจะเห็นทุกโพสต์ที่เราโพสต์ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา Instagram เพิ่งออกกฎเลยสดๆเลยครับเขาจะเห็นตามความสำคัญของโพสต์นั้นๆแล้ว แปลว่าเรามี follower หนึ่งแสน คน หนึ่งหมื่น คนเราโพสต์อะไรไปใน Instagram ไม่เห็นทั้ง หนึ่งแสน นั้นแล้ว มรสุมไหมครับ มรสุมเลยนะนะครับมันเป็นสิ่งที่แบบเข้ามาซัดเรือเราให้มันอับปางอยู่ตลอดเวลาเราต้องพยายามต้านมันให้ได้หรือเอาง่ายๆเลยครับให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด Facebook ใครที่เปิด Facebook Fanpage จะรู้ดีนะครับสมมุติเรามีแฟนเพจ หนึ่งแสน คน เราโพสต์ไปปั๊บเห็นทั้ง หนึ่งแสน ไหมครับ ไม่มีทางเต็มที่พันหนึ่งหมื่นหนึ่งนะครับแต่เชื่อไหมครับประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วหรือประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยเรามีแฟนเพจแสนคนโพสต์ปั๊บเห็นทั้งแสนคนเลยนะครับ ทำการค้าขายดีกว่าไหมครับ ดีกว่าแน่นอนนะฮะแต่ Facebook มันปรับกฎลงมาเพราะว่าตลาดการแข่งขันมันสูงขึ้นคนเข้ามาเล่นในตลาดนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้มากกว่าก็สามารถอยู่รอดได้ง่ายกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งที่มันน่ากลัวโอ้โหธุรกิจนี้น่ากลัวเยอะมากๆเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่มันน่ากลัวคือความเข้าใจผิดบางอย่างนำเราไปสู่นำเราไปสู่อะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างไม่ค่อยดีผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ บางธุรกิจ เขาเปรียบเสมือนซอยหนึ่งซอย เหมือนซอยหนึ่งซอยนี่แหละที่มีป้ายเชิญชวนหน้าซอยดีมากๆเลย เข้ามาซอยนี้เรามีระบบทุกอย่างทำให้ทุกอย่างคุณไม่ต้องทำอะไรเลยซอยของเราเชิญเข้ามาครับ บางคนเห็นโอ้โหเปิดใจนะฮะเลิกทำอะไรอย่างอื่นกลับไปเข้าเดินเข้าซอยนี้อย่างง่ายๆโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรหรือบางซอยอาจจะบอกว่าซอยนี้เรามีระบบทุกอย่างให้คุณแค่ลงเงินจำนวนมากๆหลังจากนั้นเราทำให้เราระบายของให้ บางคนเปิดใจเข้าไปนะครับแต่ มันน่าแปลกนะครับที่บางครั้งเนี่ยคนที่เดินเข้าซอยนั้นๆน่ะก็รู้ ว่าซอยนั้นน่ะ มันคือซอยตัน รู้ทั้งรู้ว่าบางทีเราเดินเข้าไปปั๊บซอยนี้มันมีอะไรทำแม่งทำแม่งว่ะ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบมันไม่ถูกต้องอ่ะเทาๆอ่ะออกดำๆอ่ะหรือแบบหรือดำทมิฬไปเลยอ่ะแต่เราบางครั้งเราก็อยากจะก้าวเข้าไปเพราะรู้สึกว่ามันง่าย มันสบายดีมันไม่ต้องทำอะไรแต่ผมถามจริงๆเลยครับในโลกนี้มีอะไรที่เราไม่ต้องทำอะไรและได้เงินไหมครับ ไม่มีทางเลยผมพูดตรงๆผมทำธุรกิจมาไม่รู้กี่สิบปีผมไม่เคยเจองานไหนที่คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณได้เงินถ้ามันมีจริงมันมักจะไม่ถูกต้อง นะครับซึ่ง โลกออนไลน์อ่ะทำให้เราหลงเชื่อแบบนี้ บ่อยมากๆนะครับทำให้หลายๆคนก็หลงผิดไปเข้าซอยตันสุดท้ายปั๊บเดินไปสุดซอยหันกลับมาปั๊บไม่มีใครอยู่แล้วนะครับคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองกันไปนะฮะก็ผมก็รู้สึกว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างนะครับที่จะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับซึ่ง ผมก็ลองมานึกดูครับว่าเอ๊ะเราจะแก้ไขปัญหานี้เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าสรุปแล้วปัญหามันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ย คนที่เริ่มทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยส่วนมากจะเจอปัญหาเดียวกันคือเริ่มต้นยากจังเลย คือไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีจริงไหมครับคือเรียนอันนั้นดีไหมหรือเรียนอันนี้ดีไหมนะครับผมไม่รู้จะเริ่มยังไงดีนะครับอย่างที่สองเนี่ย อ่ะเคยไปเรียนลงเคยไปลงคอร์สเรียนอะไรบางอย่างนะครับเพื่ออยากมาทำธุรกิจออนไลน์บางอย่างแต่เรียนอีกอย่างทำอีกอย่างเรียนคนละเรื่องกับที่ทำ เรียนแล้วไม่ได้เนื้อหาที่ต้องการสุดท้ายแล้วก็ไม่ค่อยได้อะไรจริงไหมครับหรือว่านะครับ คอร์สบางคอร์สที่เราไปลงเรียนกับข้างนอกหรืออะไรนะครับ บางคอร์สนะฮะไม่ใช่ผมไม่ได้เหมารวมนะครับบางคอร์สเขาจะสอนในสิ่งที่ง่ายที่สุดคือง่ายขนาดว่าไปซื้อหนังสือมาอ่านเองก็ได้อะ ไม่ต้องไปเรียนก็ได้แต่พอเรียนจบปั๊บเขาปล่อยให้เราไปทำในสิ่งที่ยากที่สุด ผมก็อ้าวแล้วเรียนทำไมเนี่ยนะครับซื้อหนังสือเองก็ได้นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงนะฮะหรือว่าบางอย่างบางที่หรือว่าบางธุรกิจนะครับเรามีเขามีสอนหมดทุกอย่างเลยแต่พอสอนจบเสร็จปั๊บนะครับมีข้อมูลให้เป็นร้อยเป็นพันเลยสุดท้ายคนเอาไปใช้เนี่ยเลือกไม่ถูก เอาอะไรไปใช้ดีเอาอะไรไปโพสต์ดีเอารูปนั้นไปโพสต์ตอนนี้ดีไหมตอนนั้นดีไหมเอ๊ะอะไรยังไงโอ้ยงงไปหมดแล้วนะครับก็งงนะฮะหรือว่า อันนี้เป็นปัญหาหลักเลยนะครับ เอาง่ายๆเลยครับ คอร์สการสอนการทำออนไลน์ปีที่แล้วเนี่ย ผมพูดง่ายๆเลยนะครับ มันเอามาใช้กับปีนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเนื้อหาของคอร์สอ่ะมันตามสินค้าไม่ทัน เอาง่ายๆเลยครับ ตอนนี้สมมุติว่าผมผมจัดคอร์สสอนโรตีบอย ใครอยากเรียนบ้าง สอนขายโรตีบอย ไม่มีใครอยากเรียน จริงไหมฮะ เพราะมันเอาไปแล้ว แต่ประเด็นคือทำยังไง เราถึงจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ ปัญหาแรก เราควรจะมีผังโครงสร้างการเรียนรู้แต่ละคอร์สที่ชัดเจนไหม ว่าเริ่มต้นเริ่ม A จบจาก A ไป B หรือ C หรือ D หรือ E จบจาก E ไป F ไป G ไป H เป็นเป็น flow chart ขั้นตอนที่ชัดเจนที่ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ ปัญหาที่สองนะครับ เราควรจะมีเนื้อหาที่มากพอ ซึ่งคนที่มาเรียนเนี่ยสามารถเลือกได้เองเลยว่าอยากจะเรียนเกี่ยวกับอะไร โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไป fix ต้องไปบังคับนะครับ และนะครับเราควรจะมีเครื่องมืออะไรบางอย่างนะครับ ที่ช่วยในสิ่งที่มันยากที่สุด เพราะผมบอกผมผมบอกง่ายๆเลยครับ ธุรกิจที่ช่วยทุกอย่างโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย มันไม่มีจริง แต่เราเนี่ยเราก็ไม่ได้ทอดทิ้ง เราพยายามจะทำอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ส่วนที่ยากที่สุดอ่ะมันง่ายขึ้นนะครับ และนะครับเราก็ควรจะมีระบบการจัดระเบียบข้อมูล ที่ทำให้เวลามีข้อมูลมาเยอะๆ เอ๊ะเราไม่รู้จะโพสต์อะไรดีนะครับ เรามีไอเดียละว่าเอาข้อมูลไปโพสต์ยังไง เอาไปใช้ยังไงนะฮะ และสุดท้ายนะครับ คนเพราะว่านะครับ HibridX นะครับ คนที่ทำสินค้ากับคนที่ออกแบบคอร์สการสอนเป็นคนเดียวกัน เราจึงมั่นใจได้เลยครับว่าทุกอย่างที่เราสอนทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างที่เราให้จะอัปเดตและไม่มีทางตกยุคเด็ดขาดนะครับ ทั้งหมดนี้คือวิธีการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับทำให้นะครับ ผมก็ไปออกแบบนะครับระบบนะฮะก็คือผมก็มีทีมนะครับ ทีมของเราเนี่ยก็ทำงานอย่างหนักนะครับ ในการออกแบบระบบการเรียนรู้ที่ผมเชื่อว่าจะพลิกประวัติศาสตร์วงการการสอนนะครับ ในระบบธุรกิจของเรานะครับ ซึ่งระบบนั้นนะครับ ผมขอใช้ชื่อนะฮะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับว่าระบบ Xcademy นะครับ ระบบ Xcademy เป็นระบบการเรียนรู้การทำธุรกิจ HibridX นะครับ นิยามง่ายๆเลยครับ ระบบนี้นะครับก็คือระบบการเรียนรู้การทำธุรกิจออนไลน์แบบครบวงจรที่เข้าใจได้ง่ายที่สุด ง่ายขนาดไหน ง่ายขนาดที่ว่าคนที่ไม่รู้จัก Facebook ก็ยังทำเป็น Facebook คืออะไรไม่ต้องห่วงเรามีสอนให้หมดนะครับ รูปแบบการเรียนรู้ของระบบนี้นะครับ เราจะแบ่งง่ายๆครับ เราจะแบ่งระบบการเรียนรู้ของเราเนี่ยเป็น สาม ขั้น ขั้นเริ่มต้นนะครับ ก็คือเราเรียกว่าขั้น beginner ขั้น semi pro ก็คือขั้นกลางนะครับ แล้วก็ขั้น advanced ก็คือขั้นขั้นที่แบบมีอะไรแบบเหนือล้ำๆขึ้นไปนะครับแบบ advanced มากขึ้นนะครับ ซึ่ง สาม step นี้นะครับ เราก็จะมีคอร์สให้เลือกเรียนได้ตามความเหมาะสมนะครับ ทุกคนควรจะเข้าเรียนคอร์ส Intro, Intro to Online ก่อน เราจะมีการปูพื้นฐานเลยครับว่าออนไลน์คืออะไร การจะเข้าสู่โลกนี้ mindset ของคุณคืออะไร คุณต้องเข้าใจแบบไหนก่อน ก่อนที่จะก้าวเข้ามาในมหาสมุทรอันเลวร้ายนี้นะครับ ถ้าแนวคิดดีเข้ามาปั๊บนะครับ ยังไงก็อยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับ อันนี้คือคอร์สแรก พอเราเรียนจบคอร์สนี้ปั๊บ ซึ่งหลายๆคนอาจจะได้ไม่ต้องเรียนนะฮะ ถ้าเกิดใครที่เคยเรียนคอร์สนี้มาแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องมาเรียนซ้ำนะครับ เราก็จะมีคอร์ส semi-pro ให้เลือกเรียนนะครับ เลือกตามความชอบได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเรียนการทำการตลาดออนไลน์บน Facebook เว็บไซต์นะฮะ แล้วก็ Instagram หรือว่า ไลน์ แอด เราจะมีสอนนะครับ ซึ่งนะครับในวันที่เรามีงานสอนนะครับ อันนี้เป็นเป็นโปรเจกต์ที่เราวางไว้นะครับ เราจะมีการจัดวัน Training Day ที่ทั้งวันเนี่ยจะมีการสอนแบบนี้เป็น สิบ สิบ รอบ คุณจะมาเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ เข้าห้องไหนก็ได้ ต่อห้องไหนอะไรยังไง เอาเต็มที่เป็นบุฟเฟ่ไปเลย นะครับ เราจะมีระบบการเรียนให้แบบนั้นนะครับ ซึ่งพอเรารู้เรื่องประมาณนึงแล้วนะครับ เราอยากจะเข้าสู่ โซน advance ละ เราเปิดเว็บไซต์ e-commerce เป็น เปิด Facebook เป็น เปิด Instagram เป็น เปิด ไลน์ แอดเป็นนะครับ เราอยากจะเข้าให้มันแบบมันมันมันมีอะไรพิเศษมากขึ้นนะครับ เราก็จะมีคอร์สต่อนะครับสอนนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นเว็บไซต์เนี่ยเราก็จะมีเสริมการทำ เอส อี โอ เอส อี โอ เข้าไปนะครับ ซึ่งคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยก็จะพอรู้จักตรงจุดนี้นะครับ หรือว่านะครับ Facebook แล้วก็ Instagram เนี่ยเราก็จะมีการสอนการทำ ad นะครับ เพราะผมคิดว่าอย่างนี้ครับ คือปัจจุบันนี้มีหลาย ๆ คนมากเลยนะครับ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย พอไปลงคอร์สเรียน Facebook ลงเรียน Facebook Ad ก่อน ผลที่เข้าไปปั๊บเสียเงินอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรไปทำตามเขาพูดเป็นหุ่นยนต์เลยเสียเงินเสียเงินเสียเงินซื้อโฆษณาจบนะครับ ผมว่ามันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ เราควรจะมีการปูพื้นฐานให้มันตรงสายมากกว่านี้นะครับ ซึ่ง เราก็สลับสลับสับเปลี่ยนกันได้นะครับ แล้วก็นะครับในเฟสต่อๆไปเนี่ยเราก็จะมีการสอนอะไรที่มันแบบมันมันล้ำมากกว่านั้นมากขึ้น เช่น ระบบการติดต่อลูกค้าสัมพันธ์นะครับ ดูแลลูกค้ายังไงให้ work ดูแลลูกค้ายังไงให้เขากลับมาซื้อกับเราใหม่นะฮะ หรือว่าการทำ personal branding การปั้นแบรนด์ตัวเองขึ้นมาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ เราก็จะมีคอร์สตรงนี้สอนด้วยนะครับ หรือว่านะครับการทำ Google AdWords ก็จะเริ่มล้ำขึ้นไปมากกว่า ad ของ Facebook ธรรมดาด้วยนะครับ ตรงนี้การทำ Google AdWords เนี่ยก็คือว่าง่ายๆก็คือเวลาเรา search Google เนี่ยเราจะมีการรูปแบบการ search แบบเราเสียเงินเพื่อให้มันขึ้นในผลการค้นหาด้วยนะครับ เราก็จะมีสอนแยกออกมาเลยนะฮะ หรือว่านะครับการ สร้างแฟนเพจที่เอาไว้ทำ community ขึ้นมา ก็คือเอาง่ายๆเลยแฟนเพจที่รวบรวมกลุ่มคนเข้ามาอยู่ด้วยด้วยคอนเทนต์อะไรบางอย่างที่ไม่เน้นขาย ที่แบบปัจจุบันนี้เป็นที่นิยมมากๆนะครับ เราก็จะมีตรงนี้ให้ด้วย นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือระบบการเรียนของ Xcademy ซึ่งเดี๋ยวจะมีการประกาศว่าคอร์สแรกเนี่ยได้ลงเรียนเท่าไหร่ในช่วงเดือนถึง สอง เดือนนี้เลยนะครับ รอติดตามประกาศจากทาง HibridX ให้ดีๆนะครับผม แล้ว อีกปัญหาหนึ่ง ปัญหาเยอะจังเลยจริงไหมฮะ อีกปัญหาหนึ่งคือเราพยายามคิดว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้แก้ให้หมด คุณจะได้สบายใจนะครับ อีกปัญหาหนึ่งก็คือโอเค หลายๆคนอาจจะบอกว่าผมทำเว็บไซต์เป็นละ ผมทำ Facebook เป็นแล้ว ผมทำ ไลน์ เป็นแล้ว ผมทำ Instagram เป็นแล้วทำเป็นทุกอย่างเลย เปิดเพจทำอะไรง่ายมากๆ แต่ประเด็นคือเวลาเรามี Facebook หรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ย เราจะเอาอะไรไปติดต่อลูกค้าหรือไปสร้างฐานลูกค้า จริงไหมครับ คือเอ๊ะหลายๆ คนอาจจะเคยเห็นนะ พอสมมติเราไปทำอะไรธุรกิจอะไรบางอย่าง เขาก็จะให้ข้อมูลอะไรบางอย่าง ซึ่งข้อมูลตรงนั้นเนี่ยเราปกติเนี่ยเราก็จะเอาไปโพสต์ใน Facebook เอาไปโพสต์ใน Instagram ของเรานะฮะเพื่อสร้างฐานลูกค้าขึ้นมา แต่ปัญหามาอยู่ตรงนี้ครับ ปัญหามาอยู่ที่ว่าข้อมูลตรงนี้ มันวุ่นวายมากๆเลย เอาผมลองผมให้ลองพวกเราลองนึกภาพง่ายๆนะครับ สมมติเราไปสมัครทำธุรกิจบางอย่างนะฮะ สมัครทำปั๊บได้รับสินค้ามาหนึ่งตัว ได้รูปมา หนึ่งพัน รูป เรารู้เหรอครับว่า หนึ่งพัน รูปเนี่ยควรโพสต์แบบไหน หลายๆคนอาจจะหยิบมาโพสต์ทีละรูป โพสต์ทีละรูป โพสต์ทีละรูป โพสต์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 จนตลาดมันมั่ว จนแบบหน้าตาภาพลักษณ์มันดูไม่ค่อยดีไปทั้งหมดนะครับ ซึ่ง เราก็คิดวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้ขึ้นมานะครับว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงในการจัดการข้อมูลตรงนี้ ให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วนำเอาไปใช้ได้ง่ายที่สุดนะครับ เราจึงคิดค้นระบบขึ้นมาอีกหนึ่งระบบนะครับ ที่จะมาควบคู่กับ Academy ของเรานะครับ ระบบที่ว่านะครับ เราขอใช้ชื่อว่า Sandbox นะครับ ระบบ Sandbox นะครับ พูดง่ายๆนะครับ คอนเซปต์ของระบบนี้นะครับ เราเปรียบเสมือนว่าข้อมูลสมมุติเราเข้ามาทำ HibridX นะครับ เราจะมีข้อมูลให้คุณเยอะเท่าปริมาณทรายเลย คือคุณจะมีข้อมูลเยอะมากๆ จนจินตนาการว่ามันเป็นพื้นทรายที่ข้อมูลมันเยอะมากๆ แต่ทรายดังกล่าวเนี่ยเราจะจัดระเบียบด้วยบล็อกหรือว่าด้วยกล่อง ให้มันเป็นระเบียบเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ มันทำงานยังไง อธิบายง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเราเข้ามาทำ HibridX แล้วนะครับ เราอยากจะสร้างแฟนเพจขึ้นมาแฟนเพจหนึ่งปั๊บนะครับ เราเข้ามาในเว็บไซต์ HibridX นะครับ ไปในหมวดหมู่ของ Sandbox พอไปใน Sandbox เสร็จปั๊บนะครับ เราก็ลองดูเลยครับว่าในปัจจุบันเนี่ยมีสินค้าอะไรที่ HibridX มีขายอยู่บ้างนะครับ สมมุติว่าผมเลือก Bounce นะครับ ปัญหาปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ เวลาเราเวลาเราไปทำธุรกิจอะไรแบบนี้นะครับ คนที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยจะชอบเตรียมรูปภาพ ที่บอกเฉยๆว่ารูปภาพนั้นคืออะไร แต่ผมว่าแนวคิดนั้นผิด เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ารูปภาพนั้นคืออะไรจริงไหมครับ คุณไม่ต้องบอกเราก็ได้ สมมุติคุณมีรูปให้เรา หนึ่งพัน รูปเพื่อให้เราเอาไปโพสต์ เรารู้อยู่แล้วครับว่ารูปนั้นคืออะไร แต่ประเด็นคือเราไม่รู้ว่าต้องเอาไปใช้ตอนไหน ปัญหานี้นะครับเราจะแก้ไขด้วยการเราจะจัดหมวดหมู่ของสินค้าแต่ละของรูปภาพแต่ละตัวนะครับ ตามสถานการณ์ที่คุณต้องเอาไปใช้ เช่น ถ้าคุณอยากจะเอาไปโพสต์รายวัน เราจะมีหมวดหมู่นี้ให้คุณก๊อปรูปไปโพสต์รายวันได้เลย ถ้าคุณอยากจะเอารูป อันนี้ตัวอย่างรูปนะครับ เช่นการเอารูปไปโพสต์รายวัน หน้าตาประมาณแบบนี้ หรือถ้าคุณอยากจะเอารูปนั้นเนี่ยไปซื้อโฆษณาไปซื้อ boost post ไปซื้ออะไรบางอย่าง เราจะมีรูปอีกรูปแบบหนึ่งที่ลดปริมาณตัวหนังสือลงให้มันเหมาะสมกับการซื้อโฆษณามากที่สุด ออกแบบให้ทั้งหมดนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากมีรูป before after เอาไว้โชว์ในในเว็บไซต์ หรือว่าในอะไรบางอย่างนะครับ เช่นแบบนี้ นะครับ เราก็จะมีการทำ media เตรียมพร้อมไว้ให้นะครับสำหรับการเอาไปโชว์เป็น before after หรือว่านะครับเราอยากจะได้รูปอะไรบางอย่างนะครับ ที่เอาไปส่งในไลน์สำหรับส่งในไลน์โดยเฉพาะเราก็จะมีเซตของของของรูปภาพตรงนั้นให้ หรือว่าเอาไปทำวิดีโอนะครับ เราก็จะมีให้หรือว่า เป็นข้อมูลที่เอาไว้เป็นอบรม เราก็จะมีรูปภาพหรือมีมีข้อมูลตรงนั้นไว้ให้ข้างในระบบ Sandbox นะฮะหรือว่าจะเป็นข้อมูลเชิงลึกเพื่อที่จะแบบเอาไปพูดแบบเชิงลึก คุยกับพวกแพทย์อะไรแบบนี้เราก็จะมีให้ หรือว่าอยากจะแต่งรูปเพิ่มขึ้นมาเอง อยากจะเติมนั่นเติมนี่เข้าไปเอง เราจะมี template ให้ หรืออยากจะแบบเป็นรีวิว testimonial เราจะรวบรวม testimonial หลักร้อยหลักพันหรือหลักหมื่น เก็บไว้ให้คุณเอาไปเลือกใช้ได้เลย หรือจะเป็นสิ่งพิมพ์ คุณอยากทำโบรชัวร์แจก เราจะมีไฟล์ที่พร้อมปริ้นเอาไปใช้แจกได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือระบบที่เราเรียกว่า Sandbox นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ มันมารวมกับคอนเซปต์หลักๆของเรานะครับ ก็คือเราเนี่ยเป็น HibridX HibridX เนี่ยจะเป็นคนเตรียมสินค้า เตรียมรูปแบบการทำธุรกิจ อย่างที่คุณวันได้พูดไปเมื่อกี้นะครับ เรื่องการ ship เรื่องการขนส่งสินค้า เรื่องการทำราคาเรื่องการขายนะครับ เรื่องการทำทุกอย่างที่มันเป็นแก่นหลักนะครับ HibridX จะเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดนะครับ แล้วระบบการเรียนรู้ว่าทำยังไง เรามีสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แต่เราอยากรู้ว่าทำยังไงนะครับ เราจะมีระบบการเรียนรู้ผ่าน Xcademy นะครับ ซึ่ง Xcademy เนี่ยก็จะสามารถสอนได้หมดทุกอย่างนะครับว่าคุณควรเริ่มจาก หนึ่ง ไปถึงร้อยเนี่ยต้องเดินแบบไหนแบบไหนแบบไหนแบบถูกต้องทุกประการนะครับ ไม่มีผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่มันถูกต้องนะครับ อะไรที่เทาๆเราไม่ทำนะครับ เราจะเราจะเอาให้มันถูกต้องเป๊ะๆนะครับ แล้วนะครับเราก็มีเครื่องมืออีกเครื่องมือที่เจ๋งมากๆ ซึ่งผมคิดว่าระบบการจัดการนี้ผมเชื่อว่ายังไม่มีใครคิดจะทำหรือกล้าทำมาก่อน แต่ไม่แน่หลังจากนี้อาจจะมีมีตามมาบ้างนะฮะเพราะผมเชื่อว่าเราก็เป็นไอเดียต้นแบบที่หลังจากนี้อาจจะมีคนก๊อปก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ แต่ว่าเราคิดขึ้นมาก่อนเองเลยนะครับ เป็นระบบ สาม อย่างนะครับที่รวมร่างกันนะครับเป็นอย่างเดียว ซึ่งผมเชื่อว่านะครับสามอย่างนี้เนี่ยมันจะรวมกันเป็นระบบการทำออนไลน์ที่ยั่งยืน และครบถ้วนสมบูรณ์แบบ แล้วก็ปลอดภัยที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยหรืออาจจะของโลกนี้เคยมีมาเลยนะครับ ซึ่งเรายังไม่หยุดพัฒนาเพียงแค่นี้นะครับ อนาคตนะครับเราจะมีอะไรมากกว่านี้อีกนะครับ เช่นตรงนี้มันเป็นแค่ระบบพื้นฐานเท่านั้น อย่างใน Sandbox เนี่ยเราอาจจะมีระบบย่อยเข้าไปอีก เพื่อจัดการข้อมูลให้มันดีขึ้นมากกว่านี้นะครับ เรากำลังพัฒนากันอยู่ เรามีทีมที่จะมาคอย support ตรงนี้เป็นอย่างดีนะครับ หรือว่าระบบ Xcademy นะครับ Xcademy เนี่ยผมอยากขยายความนิดนึง เราจะมี speaker หรือคนสอนเนี่ยที่ประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์หรือการทำธุรกิจจริงๆนะครับ เพราะผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้นะครับ คือคนส่วนมากนะฮะที่ผมรู้จักมานะครับ ถ้าเขาเก่งจริงอ่ะขายของได้เก่งจริงๆ รวยจริง ๆ ส่วนมากนะไม่ค่อยมาสอนนะครับ แต่เราก็จะทำการเชิญอัญเชิญเข้ามาสอนเป็น guest เป็นหนึ่งใน guest speaker ให้ความรู้เราให้ได้นะครับ ผ่านระบบ Xcademy นะครับ ซึ่งในวันในวัน training เนี่ยผมว่ามันจะเป็นบรรยากาศที่สนุกมากๆเลยนะครับ คนอาจจะมาเป็นหลักพันหลักหมื่นคนนะครับ มาเข้าห้องเรียนรู้เป็นรอบเป็นรอบเป็นรอบ เราอาจจะเหมาโรงหนังสักชั้นหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นระบบ training อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวรอคอยประกาศจากทาง HibridX อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้นะครับ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง โลกออนไลน์จะต้องรู้จักเรานะครับ ผมก็แทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะครับ ว่าหลังจากนี้ มันจะมีอะไรเจ๋งๆ มันจะมีอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้คนแบบว้าวกับเรา มีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ ผมก็อยากจะเห็นแล้วเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของการทำระบบในการเรื่องของการ training นะครับ เราก็มีเตรียมความพร้อมไว้ครอบคลุมทุกด้านนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอคืนเวทีกับคุณวันครับ ขอบคุณครับ